รถบัสจำนวนสองคันพร้อมด้วยรถของทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะครับกำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองเมียวดีในบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเพื่อไปรับตัวชาวอินโดนีเซียทั้งหมด เก้าสิบสี่ คนนะครับมายังประเทศไทยหลังจากที่ผู้อำนวยการคุ้มครองพลเมืองอินโดนีเซียกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคณะเดินทางมาตรวจความพร้อมของสถานที่และประชุมวางแผนขั้นตอนการรับตัวชาวอินโดนีเซียกลับจากประเทศเมียนมา โดยในการรับตัวภายในวันนี้เมื่อเข้ามายังประเทศไทยแล้วนะครับก็จะเข้าสู่อาคารสำนักงานของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองพร้อมกับดำเนินการตามขั้นตอนของพิธีการตรวจคนเข้าเมืองนะครับลงข้อมูลในระบบไบโอเมตริกของสตม.และทำการขึ้นรถบัสมุ่งหน้าไปยัง มุ่งหน้าไปขึ้นเครื่องบินยังสนามบินดอนเมืองต่อไปครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีชาวต่างชาติอีกเป็นจำนวนมากกว่า เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับจากทั้งหมด ยี่สิบแปด สัญชาติที่ทางกลุ่ม บี จี เอฟ ให้การดูแลอยู่ซึ่งต้องอยู่ในอาคารเดิมและมีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างแออัดนะครับและมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคระบาดโดยทาง บี จี เอฟ ที่เป็นผู้ควบคุมตัวชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับตอนนี้ออกมาระบุว่าไม่สามารถแบกรับภาระในการรองรับชาวต่างชาติจำนวนมากเป็นเวลานานได้จึงอยากขอความร่วมมือสถานทูตแต่ละประเทศประสานมาเพื่อทำการรับส่งตัวกลับอย่างเร่งด่วนนะครับ